น่ารัก ไม่กล้าสบตาเลย เพลงโยกเบาๆ
เจ้าเป็นลูกสาวกกหรือกลางลาคนเมือง
เพลงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่ลงตัวนะ แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ไปฟังเพลง อยากได้หยังนะครับ ของแบกือ featuring กับน้องจินน้อย PTmusic นะครับ เพราะเพลงนี้ 10 เต็ม 10 ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ก็สำหรับวันนี้จะมา reaction นะครับ ก็วันนี้ก็จะเป็นเพลงจากประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับ ก็จะเป็นเพลงอยากได้หยังนะครับ BIGYAI แบกือ featuring กับจินน้อย PTmusic จะเป็นยังไง กด Subscribe กดคอมเมนต์ กดกระดิ่งด้วยนะครับ เย้ มา อันน่ะ น่ารัก
เจ้าเป็นลูกสาวกกหรือกลางลาคนเมืองหรือบ้านนาตอนเจ้ายังมาหัวใจไอ้คอยตามตัวไอ้คนจนจนอยู่กลางป่าไปสวนและไปนาบังเอิญได้มาพบแม่ส้มงาม
โอ้โห สายตามาแล้ว ได้ครับเพลงนี้
ตั้งแต่น้อยจนใหญ่จนว่าเต็มวางขามีผู้ใดเข้ามาอายก็บ่สนใจเพียงแต่ได้พบเจ้าข้างในวันไหวอยากจะได้เจ้ามาอยู่เฮือนแม่สีไพเจ้าอยู่บันไดลาเจ้าซื้ออีหยังล่ะ
น่ารัก
อายุเท่าใดล่ะเจ้าบอกไอ้ได้บ่
ไม่กล้าสบตาเลย
มีผัวแล้วบ่ล่ะถ้าบ่มีไผนะจะเฮ็ดทุกอย่างเฮ็ดตามที่เจ้าขอ
โอ้
อยากได้อีหยัง ไอสิจัดให้ทุกๆอย่างอยากได้ท่าหยัง ไอสิจัดให้ทุกๆท่าจะท่านอนท่ายืนหรือว่าจะตีลังกาถ้าบอกหักเจ้านั่นนา
เหมือนก็จะถ่ายคนละที่ด้วยนะครับ เหมือนถ่ายประเทศลาวกับ ประเทศไทย
เจ้ามาท่าใดอยากขึ้นสวรรค์อีลาเคยขึ้นไปแล้วบ่สองเฮาเท่านั้น สร้างความสัมพันธ์เป็นแม่พอในความจริงความฝันไออยากมีเจ้าในนั้น
เพลงก็จะออกสไตล์กวนๆ ตามแบบแผนของแบกือนะครับ
อยากจะสานสัมพันธ์เฮามาฮักกันสิได้ บ่
เพลงโยกเบาๆ
อีหลีนั่นติ
โอ้
ฮักแท้บ่ลาที่อ้ายว่าอยากได้น้องมาเป็นแฟนน้องย่านผิดหวังบ่เชื่ออ้ายดอกย่านแต่อ้ายหลอกมาเฮ็ดให้น้องนั้นเสียใจ
ไม่ผิดหวัง อ้อ
ตั้งแต่ใหญ่เป็นสาวน้องบ่เคยเปิดใจบ่กล้าฮับผู้ใดจะเอามาเป็นแฟนคนมาทักก็มีคนมาจีบกันหลายแต่ว่าผลสุดท้ายน้องก็ได้อยู่คนเดียวเป็นโชคชะตาติ
ตามสไตล์แบกือ
ที่เฮานั้นพอกันหรือเป็นเวรกรรมที่เฮาสั่งมาแต่ศาสตร์ก่อนก็บ่เป็นหยังดอกถ้าอายนั้นจริงใจสิทุกข์สำใดสิอยากสำใดน้องก็ฮับได้คือเก่าบ่อยากได้หยัง
โอ้ ดึงดาวด้วย
น้องอยากได้อายคนเดียวอยากขึ้นส วรรค์ไอ้สิพาขึ้นไปแช่บ่อย่าให้ความหวัง มาตัวให้น้องนั้นกลมเกลียว หัวใจน้องมีดวงเดียวให้อายหักษาเบิ่งแยงตลอดไป
อยากได้อีหยัง อ้ายสิจัดให้ทุกๆอย่าง อยากได้ท่าหยัง อ้ายสิจัดให้ทุกๆท่าจะท่านอนท่ายืนหรือว่าจะตีลังกา
<laughs> อยากได้ท่าอย่าง
ถ้าบอกฮักเจ้านั่นนา เจ้ามักท่าใดอยากขึ้นสวรรค์ อีลาเคยขึ้นไปแล้วบ่สองเฮาเท่านั้น สร้างความสัมพันธ์เป็นแม่พอในความจริงความฝันอ้ายอยากมีเจ้าในนั้น
โอ้
อยากจะสานสัมพันธ์
มีถ่ายย้อนแสงด้วย
เฮามาฮักกัน ถ้าน้องจริงใจแท้สิบอกพ่อแม่ไปไม้มันค่าดองสินสอดของน้องเท่าใดเดี๋ยวอ้ายสิตามไปไขว่หาอ้ายพร้อมจะดูแล
โอ้ โคตรเท่เลย
และฮักเพียงเจ้าเท่านั้น ถึงวันเวลาจะเลื่อนเลย แต่ว่าหัวใจเฮาบ่มีเปลี่ยน ปาม โอ้ย
<laughs> โอ้น่ารัก ก็จบไปแล้วการ reaction เพลงนี้ก็ตามสไตล์แบกือเลยนะครับ ก็ออกจากกวนๆน่ารักน่ารัก จากท่าเต้นของเขาก็ดูเข้าถึงได้ แล้วก็มา featuring กับจินน้อยที่สาย cover อยู่แล้วก็ดูเข้ากัน เคมีเข้ากัน น่ารัก เพลงนี้น่าจะมาครับผม เพลงนี้ก็ 200,000 กว่าวิวแล้วอ่ะ เพิ่งลงไปวันที่ 26 พฤษภาคม 2021 ครับผม ก็ความรู้สึกของผมก็โอเคมันลงตัว มันดูน่ารัก มันดูเข้ากัน เป็นมิตรบ้านพี่เมืองน้องก็คือดนตรีไม่มีพรมแดนที่จะสามารถถ่ายทำคนละที่ได้ แล้วก็เอามา mix รวมกัน เพลงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่ลงตัวนะ แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ไปฟังเพลง อยากได้หยังนะครับ ของแบกือ featuring กับน้องจินน้อย PTmusic นะครับ เพราะเพลงนี้ 10 เต็ม 10 แล้วก็ อยากให้ผมนะครับ reaction เพลงไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็จะได้ ทำคลิปเพื่อที่จะ Reaction ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็คลิปนี้นะครับก็เป็น EP ที่ 2 แล้วนะครับ ก็ผิดพลาดประการใดต้องขอกราบอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผม Tor rittidech ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ